สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับกับบ่าวสงกรานต์อีสานสะออน มื้อนี้บ่าวสงกรานต์อีสานสะออน ได้รับโทรศัพท์จากทีมงาน ให้บอกว่ามาเอามิ้มสู่กินแหน่ว่าซั่น ผมกะสิมาเบิ่งเพิ่นเอามิ้มนะครับมื้อนี้ครับ มาเบิ่งครับ ว่าสิเป็นจังไหน บ่ได้เอาไกลเลยครับ เอาอยู่เถียงนานี่แหละครับ ทีมงานกำลังขึ้นต้นไม้นะครับ นี่ฮอดมดแดงครับพี่น้องเอ้ย
หลายโพดมดแดง
มดแดงก็กำลังหลาย เอา
ไปทางนั้น โอ้ เออเนาะ
โอ้ย ไหนเนาะ ทีมงานเฮาคือขึ้นสูงแท้เนาะ บัดทีนี้
เอาบ่วงลงมานำเด้อ
ปูนครับ เป้าหมายเฮาอยู่เทิงปูนเลยครับ
โอเค
เห็นปะ
อยู่สูงเติบนะครับเนาะ
น้ำตาลอยู่น้ำหม้อแล้ว หม้ออยู่ในอันสั้นเรื่องใหญ่เอ้ย
อย่าตกเด้อ อย่าตกเด้อ มันสุกแล้ว
อ้าว อ้าวครับ จับดีๆเด้อ
โยนมา
โอ้โห ครับ
โอ้ เนี่ยเว้ย
โอ้โหครับ ขึ้นไปดูรังมิ้ม
ยับเข้ามา ยับเข้ามาก็ได้
โอ้ย อยู่เฝ้าอยู่เถียงนาอยู่ตั้งโดนบ่เห็นครับ ทีมงานมาพ้อมาเจอ
ถืกแล้วล่ะ
นายพรานมาพ้อเห็นพอดีเลย
นั่นล่ะ ฟันเลย
ฟันหาพอดี อันนี้มันเดือน 6 แล้วเนาะ
ฟันเอาครับพี่น้อง เฮมเฮม เอาง่ายๆแบบนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินบ้านเฮา
ฟันนะเด้ เอาเคยหม้อขึ้นไปเฮ็ดเลย
มีดเด้อ
เอาวางเลย
เอาขาดแล้วเหรอ
ขาดแล้วปึ๊บ ลงมาแล้วพี่น้อง
เอาเบิ้งบัดนี้เบิ้ง
โอ้ มันห่างหมดแล้ว
โอ้ กำยังเหลือ ยังหัวน้ำอยู่ เหลือหัวน้ำอยู่
ยังอยู่
ใส่ละผ้าน่ะ
เย้
ของแท้ถอดเสื้อใส่เลย
<laughs> ถอดเสื้อเลยครับ ของแท้ครับ
แท้ตัวของแม่นออกหมดแล้วเนาะ
ถอดเสื้อเลย
เอ้ย
มา
อ้าว โอ้ โทษโทษ สะออนนำผมนะครับเนาะ
มึงคนไปเอา
อ่ะ คนขึ้นไปเอากับมดแดงกัดแล้วครับพี่น้องเอ้ย
จับบ่
โอ้ มีบ่เลย มีอยู่
แต่มีหัวน้ำอยู่ครับ
มีหัวน้ำ
อยากกิน แม่นอันโตนมันมีบ่
แต่สะออนเด้อพี่น้องเอ้ย
สะออนครับ นี่ครั้งที่ 3 นะครับ นี่ได้ปีนี้
ครั้งที่ 3 แล้วครับ มื้อนี้ ปีนี้ ที่ได้กิน เอาซิมเบิ่งก่อนครับพี่น้อง
แซ่บ
โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ
หวานบ่
แซ่บครับพี่น้อง สุดยอดครับ น้ำหวานย่อยป๊อกป๊อกป๊อก เป็นยังไงครับ หวานบ่ครับ
คักขนาด
อุ้ย เข้าท่าครับ
ปอถ้วยมาใส่น่ะ
น้ำหวานหวานดีอีหลี เด้อ มากินน้ำหวานนำกันครับ
ปอถ้วยแม่ปอ
นี่เอาถ้วยมา
แต่มดแดง
โอ้ พี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อครับ ก็ฝากไว้เนาะครับเนาะพี่น้อง บ่าวสงกรานต์อีสานสะออนครับ
นี่แม่นได้ไป
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับ
ฝากเพิ่ง
นั่งกินอยู่มิน
ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะครับ ขอบคุณทุกการรับชมเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ
ครับ ครับ ผมขอซิมก่อนครับ เป็นจังได เดี๋ยว
มดแดงไร
เดี๋ยวเด้อ
เอา จวด อุ้ย คัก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 
สุดยอด
สุดยอดครับ
กินกินกิน
หากินยากนะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่งไปไหมพุ่น